สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะยุ้ยจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเข้าครัวทำกับข้าวอีกเช่นเคยค่ะ ก็จะเป็นเมนูวันนี้ก็จะเป็นผัดมาม่านะคะ ที่จริงก็คือผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเองค่ะ แต่ว่าคนไทยเราจะเรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปส่วนใหญ่ว่ามาม่า เพราะว่า ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อมาม่านะคะ เขามีการตีตลาดในไทยได้เป็นอันดับต้นๆนั่นเองค่ะ คนไทยก็เลยติดการเรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปว่ามาม่า ซึ่งวันนี้เราก็จะพาไปผัดมาม่า ซึ่งผัดมาม่าในวันนี้ของยุ้ยนั้นก็จะเป็นผัดมาม่าแบบว่าชุ่มฉ่ำน้ำซอสซะหน่อยนะคะ อาจจะไม่ใช่ผัดแบบแห้งๆ วันนี้ก็จะเป็นผัดมาม่าออกเผ็ดๆ แล้วก็ใส่พริกใส่กระเทียม แล้วก็ใส่ผักเยอะๆ แล้วก็ใส่ไข่ใส่เนื้อสัตว์นิดหน่อย ถ้าใครเป็นมังสวิรัติก็ไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์นะคะ แต่ว่าในครอบครัวยุ้ยก็มีหลายคนนะที่แบบว่า ทานหลากหลายก็เลยต้องใส่เนื้อสัตว์ลงไป แล้วก็ไม่ใช่สายทำกับข้าวโดยตรงนะคะ ถ้าใครจะแบบว่าติดตามไว้ทำกับข้าวตามก็ไม่ต้องกดติดตามนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเข้าครัวเลยดีกว่าค่ะ
แทนแทนแทน และนี่ก็เป็นหน้าตาของผัดมาม่าของยุ้ยนะคะ หน้าตาผัดมาม่าของยุ้ยก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าใครชอบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกัน ก่อนอื่นเราไปดูวัตถุดิบกันดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับ ผัดมาม่าของยุ้ยในวันนี้นะคะ ยุ้ยก็จะจัดทำทั้งหมด2เสิร์ฟนะคะ ใครที่ต้องการทำน้อยลงหรือมากขึ้นก็คำนวณตามสูตรได้เลยค่ะ ค่ะ 1ก็จะมีเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลวกนะคะ ลวกพอประมาณนะ ไม่ต้องสุกมาก เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดอยู่ค่ะ 2ซอง และก็จะมีไข่ไก่2ฟอง พริกกระเทียมสับอย่างละ1ช้อนโต๊ะ และเนื้อสัตว์100กรัม รสดีเมนูพะโล้ 1ช้อนโต๊ะ และ ผักนะคะ ผักสด 1ถ้วย ที่ขาดไม่ได้คือ ข้าวโพดค่ะ มันจะทำให้ผัดมาม่าของเราหอมมากเลย ก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ทำให้น้ำมันเดือด เพื่อจะได้ให้มีความหอมของกระทะนะคะ ซึ่งกระทะที่ยุ้ยเลือกใช้ก็จะเป็นกระทะเหล็กนะ มันจะหอมมากๆเลยล่ะ เดี๋ยวเราจะเผากระทะให้ร้อนๆกันก่อน แล้วเราถึงจะใส่ พริกกระเทียมลงไป ตามด้วยเนื้อสัตว์ ค่ะ ใครไม่อยากใส่เนื้อสัตว์ก็ไม่เป็นไร อันนี้ Yui เลือกเป็นอกไก่นะคะ หั่น 100 กรัม แล้วก็คน ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนกว่าเนื้อไก่จะสุกนะ ให้มันพริกกระเทียมหอมได้ที่ ให้สุกๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ ต้องเหลือที่ว่าง เหลือที่ว่างไว้ให้ใส่ไข่นะคะ อย่าเทลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะจับ ไข่มันจะไปจับกับ ส่วนผสมอื่นนะ แล้วก็ทำไข่ให้สุกค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลย 2 ฟอง ไข่ที่ Yui เลือกก็จะประมาณเบอร์ 3 นะคะ ทำวัตถุดิบให้มันสุกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ สังเกตไหม Yui ก็จะใช้ไฟที่แรงสุดเท่าที่ เตาแก๊สในครัวเรือนจะทำได้นะคะ แล้วก็ใส่รสดีพะโล้ไปก่อน ครึ่งช้อนโต๊ะนะ ประมาณ แต่ว่า Yui ก็เทเลยเพราะว่า ก็คือแม่นนะคะ มือแม่น <laughs> ไม่ต้องตวง แต่นี่คือคิดมาให้คุณผู้ชมค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แต่เราใส่ไปครั้งแรกครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ข้าวโพด หั่นนะคะ มันจะทำให้ผัดมาม่าของเรานะหอมมาก แล้วก็มีความหวานในตัวนะ ก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ กระทะเหล็กมันก็จะคุมยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะไหม้ง่ายมากๆเลย เพราะว่ากระทะจะมีความบาง ใส่ผักลงไปเลยค่ะ เมื่อวัตถุดิบเราสุกแล้วก็ใส่ผักลงไป ผัดให้ผักสุกนะคะ ให้มันยุบตัวสักเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่รสดีเมนูพะโล้ลงไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าถ้าใส่ไปทีเดียวนะมันจะไม่เข้าเครื่องค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งใส่2ครั้งนะ แล้วก็ผัดไปเลย คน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 จนผักยุบค่ะ แล้วก็ส่วนผสมเข้ากันนะ จากนั้นใส่น้ำตาลลงไป 2 ช้อนชาค่ะ ก็ผัดต่อไปเรื่อยๆ ให้เครื่องปรุงมันซึมเข้าไปในวัตถุดิบ โอเค จากนั้นใช้ซอสถั่วเหลืองแม็กกี้นะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยเส้นมาม่าที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ผัดจนเข้ากันนะคะ จะผัดนานนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าจะทำให้เส้นมาม่าของเราอืดและเละค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะ Yui ก็อยากให้มัน มีฉ่ำๆนิดนึง ใส่น้ำลงไปประมาณ 30 มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นใส่ซอสหอยลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ห้ามใส่ก่อนนะคะ ซอสหอยต้องใส่ทีหลัง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำให้ผัดยากแล้วก็แฉะค่ะ และแทนแท้หน้าตาของผัดมาม่า Yui ก็จะประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชม น่าทานไหมล่ะคะ และเส้นมาม่าก็จะมีความฉ่ำเครื่องปรุงฉ่ำซอสที่เราผัด อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่ชอบผัดมาม่านะ แบบฉ่ำๆหอมๆ แล้วก็เผ็ดนิดนึง ค่ะ สำหรับวันนี้ใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอบคุณมากเลยนะคะ และอย่าลืมลองทำรับประทานกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆต่อไปนะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย